ปัญหาในเชิงโครงสร้างของหุ้นไทยคือ เราไม่มีหุ้นที่จับไปกับกระแสของเม็ดเงินต่างชาติในสมัยใหม่ มันเป็นหุ้นแบบเดิมๆ มันเป็นหุ้นแบบ defensive มันไม่เห็นกำไรที่เติบโตเพียงพอ
ก้าวสู่ยุค Quantum Revolution ด้วย แอล เอช Quantum เทคโนโลยี กองทุนเทคล้ำยุคแห่งอนาคต Quantum Computing และ เอ ไอ ทั่วโลก ลงทุนในคลื่นลูกใหม่ก่อนใคร ไปกับบลจ. Land and House
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตลาดหุ้นไทยครับกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของหุ้น IPO ครับที่ช่วงในเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เวลามีหุ้น IPO ออกมาใหม่นะครับเจอตลาดตอบรับไปเนี่ยบางตัวเปิดมานี่ลบกันไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็พอเข้ามาซื้อขายในตลาดเนี่ยราคานี้ก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยครับ เป็นปัญหานะครับที่ทาง FETCO ครับโดยดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลเนี่ยออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิกฤตของตลาด IPO แล้วนะครับที่กำลังป่วยซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้แก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างเนี่ยความเชื่อมั่นของตลาด IPO ก็จะวิกฤตครับแล้วก็จะฉุดภาคธุรกิจขาดความเชื่อมั่นย้ายหนีนะครับจากตลาดหุ้นไทยและหันไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นต่างประเทศมากขึ้นหรือว่าเลื่อนการเทรด IPO ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะเป็นตัวซ้ำเติมให้ IPO ของไทยยิ่งซบเซาต่อไปในอนาคตดร.กอบศักดิ์บอกนะครับว่า IPO ของไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาที่น่าห่วงทั้งในมิติของการตั้งราคาที่สูงเกินจริงจงส่งผลทำให้ราคาต่ำกว่าจองแล้วก็ภาพรวมของตลาดหุ้นที่ยังขาดแรงขับเคลื่อนใหม่ๆนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ศักยภาพในการเติบโตโดยปัญหา IPO ต่ำจองครับเหตุเกิดมาจากการตั้งราคาที่สูงเกินจริงเพราะว่าหากราคาตั้งไว้สูงเกินไปย่อมทำให้ผู้ที่จองซื้อหุ้นไว้ล่วงหน้าประสบกับปัญหาขาดทุนทันทีเมื่อหุ้นเริ่มมีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นนะครับปัญหาเหล่านี้จึงมาจากการตั้งราคาแล้วก็วิธีคิดในการกำหนดราคาที่มีความไม่สมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ IPO หลายตัวเนี่ยเปิดเทรดต่ำกว่าการราคาจองครับโดยเฉลี่ยนะครับขาดทุนตั้งแต่วันแรกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่นักทุนที่จะเข้ามาซื้อขายหุ้น IPO เนี่ยมักจะได้กำไรในวันแรก ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นตัวที่สะท้อนว่าตลาดกำลังส่งสัญญาณเตือนว่ามีการตั้งราคาสูงเกินไปแล้วทำให้นักทุนเนี่ยไม่สามารถมีกำไรจากการลงทุนในระยะสั้นได้ต่อไปและเมื่อขาดแรงจูงใจความเชื่อมั่นก็ย่อมหายไปด้วย ดังนั้นนะครับก็มองว่าการแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยต้องเริ่มจากการรื้อระบบการตั้งราคาใหม่ทั้งหมดแล้วก็กลับไปยึดหลักการเดิมที่ถูกต้องก็คือการกระจายผลประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายได้กำไรพอดีไม่ใช่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับได้ประโยชน์มากเกินไป ดร.กอบศักดิ์บอกนะครับว่า ทุกฝ่ายเนี่ยต้องผลักดันครับให้ได้ราคา ที่มีความเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของกิจการต้องการระดมทุนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้สุดท้ายพอราคาแพงเกินจริง นักทุนที่จองนะครับก็ร้องไห้กันหมดเพราะว่าเปิดวันแรกก็ขาดทุนแล้วต่อไปใครจะกล้าซื้อ IPO อีกเมื่อขายไม่ได้สุดท้ายนะครับที่ปรึกษาทางการเงินก็ต้องซื้อเองทั้งหมดหรือว่ารับภาระหุ้นที่เหลือไม่เพียงแต่จะเสียหายทางการเงินนะครับแต่ก็ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักทุนสถาบันแล้วก็รายย่อยทั่วประเทศด้วย ซึ่งก็เชื่อว่าสุดท้ายนะครับถ้าหากว่าปัญหานี้ไม่ถูกแก้ไขจะยิ่งกระทบต่อระบบตลาดทุนทั้งหมดเพราะว่าคนที่จองจะต้องขาดทุนต่อเนื่องความต้องการจองก็จะลดลงไปสุดท้าย IPO ก็อาจจะไม่มีนักลงทุนที่จะเข้ามาซื้อขายในอนาคตแล้วก็จะกระทบกับสภาพคล่องของตลาดต่อไปด้วยดร.กอบศักดิ์บอกนะครับว่าการแก้ไขปัญหาวิกฤต IPO เนี่ยจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ตลาดทุนต้องแก้ไขให้เสร็จโดยเร็วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับซึ่งต่อไปทาง FETCO ครับก็จะหารือกับกระทรวงการคลังนะครับเพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่นแล้วก็ออกมาตรการนะครับในการรื้อฟื้นความเชื่อมั่นในตลาด IPO ให้กลับมา นอกจากนี้นะครับก็จะมีการหารือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพูดคุยกันครับว่าราคาเหมาะสมอยู่ตรงไหนเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ไม่ใช่มีแต่ผู้ถือหุ้นเดิมเท่านั้นในหลักการเนี่ยทุกคนควรจะได้กำไรที่พอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเพื่อให้ระบบยังคงมีแรงจูงใจให้ผู้ซื้อให้ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเข้ามาเอ่อลงทุนกันได้แล้วก็ควรจะตั้งราคาโดยคำนึงถึงโอกาสในระยะยาวด้วยนะครับมากกว่าความตั้งใจที่อยากจะลงทุนสูงสุดในระยะสั้น แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าอยากจะเห็น รากฐานนะครับในตลาดทุนไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคแห่งคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับ โดยดร.กอบศักดิ์ก็มองว่าสภาพตลาดหุ้นไทยเนี่ย ไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือว่าฉุดรั้งให้ราคาหุ้น IPO ต่ำจองเนื่องจากหุ้นไทยเทรดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เพิ่มขึ้นมาต่อเนื่อง แล้วก็มองว่าตลาดหุ้นไทยยังมีอัพไซด์นะครับแต่ปัญหา IPO เนี่ยเป็นมาจากปัญหาที่มีการตั้งราคาที่สูงเกินจริงทำให้พอมาเทรดวันแรกนะครับราคาก็ปรับตัวขึ้นมาปรับตัวลงมาอย่างรุนแรงจนหลายๆคนเนี่ยเปิดมาก็ขาดทุนกันเลยครับพี่แบงค์
ผมว่าไม่ควรโฟกัสที่ ตัว IPO เพียงอย่างเดียว ไม่งั้นมันก็กลายเป็นหุ้น IPO เป็นแพะรับบาป ผมไม่เห็นด้วยกับดร.กอบศักดิ์แบบนั้นนะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเฮ้ย IPO คือปัญหาก็คือถ้าหุ้นที่มีอยู่ในตลาดมันวิ่ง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 กันทั้งหมดอะแล้วมีแต่ IPO เข้ามาแล้วลงอะผมว่านั่นอะปัญหาของ IPO แต่เนี้ยมันคือปัญหาในเชิงระบบทั้งหมดที่มันมีปัญหา คือแม้แต่หุ้นที่อยู่ในตลาดเองนะตอนนี้เองมันก็คือ จะขึ้นมันก็ขึ้นยากอะคำเพราะฉะนั้นผมยังยืนยันว่าปัญหาในเชิงโครงสร้างของหุ้นไทยคือเราไม่มีหุ้นที่จับไปกับกระแสของเม็ดเงินต่างชาติในสมัยใหม่คือในยุคนี้ ก็คือไม่มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี มันเป็นหุ้นแบบเดิมๆมันเป็นหุ้นแบบ defensive มันไม่เห็นกำไรที่เติบโตเพียงพอแล้วเม็ดเงินต่างชาติณตอนนี้คือเขาไปซื้อหุ้นที่ญี่ปุ่นเขาไปซื้อหุ้นที่เกาหลีเขาไปซื้อหุ้นที่อเมริกามันกำไรมากกว่าเราอะพี่ปั๊บ หมายถึงว่าบริษัทจดทะเบียนเขาทำกำไรได้มากกว่าเรา แล้วทำไมเขาต้องมาเพราะนั้นมันผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเสียทีเดียวว่าเอาแพะรับบาปว่าเออ IPO มัน IPO ไปแล้วเจ้าของ คือเจ้าของเขาก็ต้องการก็เรียกว่าระดมทุนให้มากที่สุดมันเป็นเรื่องปกติของเขา ถูกไหม เข้าไปแล้วบอกว่าใครอยากได้ พี อี ห้า เท่า ระดมทุนได้มานิดเดียว คือเขาเข้าไปเขาก็อยากที่จะอ่ะ มันก็มีกฎมันมีเรื่องการ filing เรื่องความโปร่งใสมันมีเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว แต่เอาเถอะถ้าแต่ถามว่าต้องแก้ไหม มันก็อาจจะต้องแก้จริงๆ เพราะว่าแต่ละตัวที่เข้ามาใน IPO มันก็ไม่ คือเข้ามาในตลาด มันก็ไม่มีสักตัวนึงอะที่มันแบบว่าจะสามารถรอดแล้วสามารถที่จะเอาให้ตลาดหลักทรัพย์สามารถไป present ได้อะว่า เฮ้ยนี่ มาระดมทุนที่ตลาดเราสิ มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณดูดีมากขึ้นนะ เปิด IPO มาปุ๊บราคาร่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเอาไปโม้กับคนอื่นไม่ได้อะ ว่าแบบเฮ้ยเข้ามาอยู่ในตลาดแล้วมันดี มันโม้เรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ มันต้องแก้อะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ผมคิดว่าเดี๋ยว FETCO ก็คงคุยกับกระทรวงการคลังกลต.แล้วก็คงจะเป็นเหล่าบริษัทหลักทรัพย์ก็คือเหล่า เอฟ เอ นั่นแหละ คาดว่าจะต้องคงจะมีแนวทางใหม่ในการประเมินราคาหุ้นก่อนที่จะเสนอขาย ก็พอเป็นอย่างนี้ก็เอาเกณฑ์ก็ ที่ผ่านมาก็เร่งรัด จากกรณีของเรื่องทั้งสตาร์คจากกรณีทั้งหุ้นมอเรื่องอะไรตลาดก็เพิ่มเกณฑ์มากขึ้นเรื่อยๆมาแล้วนะอ่ะคงจะมีเกณฑ์ใหม่กันขึ้นมาอีกก็มารอดูกันว่าเป็นยังไง สองก็คือแล้วก็ ปรับเกณฑ์เลยก็คือเรื่องปรับปรุงเกณฑ์แล้วก็วิธีการคำนวณ IPO เพื่อให้ราคามันไม่ได้ พี อี ที่สูงเกินไปเกินจริงมากขึ้นอ่ะก็คงจะมีนะครับอย่างที่สามก็คือก็คงจะต้องมีการเขาเรียกว่า ปฏิรูปและฟื้นตลาดอาจจะมีกลไกที่ทำให้ราคาหุ้นมันฟื้นหรือว่าราคามันเหนือราคาจองอย่างน้อยๆก็สักช่วงหนึ่ง ก็คงต้องหารือกับ เอฟ เอ กันไปว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่ก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปคือคนระดมทุนก็อยากได้เงินเยอะเพื่อไปทำการค้าต่อ แต่ valuation ที่แพงเกินไปมันก็ทำร้ายตลาดแล้วก็กลายเป็น sentiment ทั้งหมดอย่างนั้นแต่อย่างที่ผมย้ำอีกที ว่าไม่ควรให้หุ้น IPO เป็นแพะรับบาปแต่เพียงผู้เดียว เพราะเขาก็ comply ตามเกณฑ์ตลาดหลักทรัพย์ไปทุกอย่างผมว่าบ้านเราอ่ะในภาพรวมมันมีปัญหา แง่ของตัวโครงสร้างของกำไรนั่นแหละที่มันทำให้ต่างชาติเขาไม่ได้ดูเราใน ในวันที่หุ้นโลกมันวิ่งทำ all time high แบบนี้ครับ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป Finnomena รวมให้ครบ ยี่สิบเอ็ด บลจ มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กองทุนในแอปเดียว ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena